เพลงอันเสียงคนลือทุกแรงเศร้านะแม่อันมันดังนี่
โอ้ยเมียเศร้าเมียเศร้าเออ
เออเออนั่นละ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 เออ
ลองไงบ่
ลองได้อยู่
เลิกลองเบิ่งเอาเบิ่งเอาการมาหอดเร็ว ใหญ่ผ่านใหญ่ขายหนังนะบุนะจ๊ะ
เสียงคนลือ กันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป โอ้พี่ชายหนุ่มใจยอดรักขอบใจนะที่พี่เข้ามามาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จักคนลาก็พอได้มีกิน นางศึกษาพอมีกันต่อย เลือกละน้อยมากมีด้วยมีสินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเพราะปลามันแห้งหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นก็อยู่ เฮ้ เดี๋ยว
มีแววเลยนี่อีนั่งไอ้น้อยนี่มีแววเลยนี่คือบ่พี่น้องคือบ่ เป็นจังเขาวงบ่ เดี๋ยวฟังอีกหน่อยครับฟังอีกหน่อยครับ
พร้อมกันนะจ๊ะ เสียง เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเพราะปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นก็อายุ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป เฮ้
เป็นตะลับอยู่ไหมบ่ มุเจ้าฟังเสียงกระทักเราไหมบ่ มวนบ่พี่น้องมวนบ่ นางเอกน้อยเฮาเป็นตาจ้างบ่สาวน้อยแม่เป็นตาจ้างบ่
ค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะอีหลาขอฝากผลงานเพลงใหม่ในเด้อจ้าผลงานเพลงผู้บ่าวคนแรกค่ะ
เร็วๆนี้
ปล่อยวันที่สามสิบ
ครับจบลงไปนะครับนั่นคือการแสดงสำหรับ โชว์พ่อลูกอุ๋งอิงสตอรี่ อี พี แรก อี พี ต่อไปผู้ใดไปมึงบ่ได้ไปฮอดนาฮั่นเขากุ๊บผิดเลยเลยนะครับติดตาม
สืบเสือให้เพื่อนฟังเลยบัวพอ
อันนี้ก่อน
โอ้ยอย่ามาโปรโมทเพลงหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นๆนี่ล่ะได้ลองโปรโมทแท้ละเออฝากก่อนจบลงไปในเรื่อง อี พี หนึ่ง
แมนค่ะ
นะครับสตอรี่เรื่องแรกนะครับแล้วก็จะมีซิงเกิลใหม่ล่าสุด ผู้เบาคนแรกจะปล่อยวันที่
สามสิบค่ะ
สามสิบมีนาคมนี้ครับพี่น้องเก้าโมงเช้าก่อนสิฮอดสามสิบพอกันใช่วันที่ยี่สิบหก
แมนค่ะ
นะครับจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้
อำเภออินดี้เล็ก
เรคคอร์ดเอาเอาอย่างเอาลองไว้ยังไงกับผู้เบาคนแรก
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักพี่น้องตอนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้อ บัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คุณตี
เอาไว้แต่ฟังวันที่สามสิบ
สามสิบนะครับถ้าเอวี่เรียบร้อยแล้ว
เอาประชาสัมพันธ์จังหวัดนึงนะน้องภูมิแสงศิรานะครับให้ไปหายายอยู่ที่ศาลาด้วยยายรออยู่นะครับและน้องไหมบ้านลาดนะครับอายุสิบสองปีหลงกันกับแม่ให้ไปหาแม่อยู่ศาลาเด้อนะครับน้องไหมเอ้าส่งอีกหนึ่งผลงานเพลงเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับน้องอุ๋งอิง กับงานเพลงนี้ครับพี่น้องครับ
ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันนะคะเด้อ
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ครับก็เลยมากลายเป็นมาเป็นผลงานเพลงนี้ หอบฝัน มาหลังหาน ยี่สิบเก้าล้านวิวครับ กับผลงานเพลงนี้
เป็นตา ดำก็นวดปสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่บอกกับน้องเพียงลำบาก ออกเดินตามฝันก็หวังสักวันให้ค ที่ฟังได้มีที่พึ่งที่พัก ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีที่ใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บวุฒิมสามอยากนำเสียงใจที่ รอฟังความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ ตัดทุนเก็บหาเก็บมี พอเพียงได้ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล พากันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ ล้น หัวหน้าวงและพ่อวงหมอลำ หัวหน้าพนามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งที่ลาง ขอบคุณค่ะ บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนสอนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทียม เอฟซี นำเขา ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันเด้อค่ะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าที่สู้มากับอีหลาตลอดบ่ว่าอีหลาจะพ้ออุปสรรคปัญหาอีหยังพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยอยู่เคียงข้างอีหลาคอยเป็นกำลังใจอีหลา ในเมื่อที่อีหลาเมื่อยหรือท้อพ่อพ่อแม่แม่ก็ให้กำลังใจอีหลาตลอดหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ลองได้ซอยกันลองได้เด้อจ้า หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล พากันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ ล้นพ่อหัวหน้าวงและพ่อวงหมอลำ หัวหน้าพนามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลาง ขอบคุณจ้า ว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนสอนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทียมนี้ เอฟ ซี โอ้ ลุงลุงป้า เอาโซเชียลไอสาน หอบฝัน อลัง การ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยกันนะคะ เสียงปรบมือสวยๆจ้า